ผัดหนูแบบบ้านๆอยู่
บ้านนี้น่ะ
เอาวะ อยู่หน้าก็ได้สัน ไปไหม
ยกหัวกัน
สวัสดีครับผม
ครับ
หลังจากที่เรา เมื่อกี้พัดนะครับแล้วนะครับ มากินน้ำกันครับผมนี่ครับ เป็นแซ่บอยู่ครับ นี่ก็ข้าวข้าวสวยครับข้าวเจ้า บ้านเฮาเนี่ย
สรุปเขาช่วยเขาเจ้า
ทั้งสองครับนี่ครับ
เขาพอดี
<laughs> โอ้เป็นแซ่บเลยเสพเสกเงินนะ
เห็นเขาเนี่ย
นี่ครับผม อืม
อืม
อืม เลยเนาะ แซ่บอยู่
ทำเรื่องจานเลย
ออกรสชาติเข้มๆจังหน่อยครับเพราะว่าใจเกลือนัก
คำบู
เอาไม่กินจังหน่อยครับ ไม่กินหนูจังหน่อยครับเพราะว่า
ครับ
เด็กเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่ครับผม มาแล้วครับพี่น้อง สู้หูสู้กันครับ นี่ครับผม อืมอืม อืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจใหม่ครับผม
ชื่อเพจนะครับ
คือเห็นว่าเนี่ยตามนี้นะครับ ตาม ลงโพสต์โพสต์ลงนะครับ ฝากติดตามนะครับ ครับ อืม ผม
ที่หนึ่งเลยแหละ จะบอกแนะนำมัว
เออเป็นยังไง
กับที่หนึ่งเลยแหละ
อย่างนั้นคนบ่ฮู้จักเลย
อย่าหาเห็ดอีกจักเดียวเลย
<laughs> อยู่บ่ได้ บรรยากาศข้างริมหนองครับผม ลมพัดเย็นๆครับ
กระท่อมทำเองครับเหมือนกระท่อมทำใจ
ตามเฮ็ดเองครับผม อาจจะมีเสียงลมนะครับเพราะว่า จับโทรศัพท์เข้าไป อืม
มาเราที่
สุดยอดครับผม ฝากกดติดตามไหมครับ เพจใหม่ครับ
ครับ
น้องใหม่นะครับ
มีคลิป
ช่องยูทูบก็มีครับ
ต่อๆไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยว เอาลิงก์ให้เบิ่งครับ สวัสดีครับลาก่อนครับขออยากกินก่อนครับผม
ครับ
ครับ